เหงื่อหอบเลยค่ะ ขึ้นโน่นตรงนี้มาก ฉัน สวัสดีค่ะมื้อนี้มาบ้านแฟนลูกสาวนะคะ มาอยู่ดอร์เซสเตอร์ค่ะ มื้อเราก็เลยจะพากันมาย่างค่ะ ไปเมือง ไปย่างชมวิวค่ะ เขาเลี้ยงแกะแล้วมีม้านำค่ะ มีเลี้ยงม้านำ บรรยากาศดีดีค่ะมื้อนี้ กำลังพอดีเลยค่ะ เขาเฮ็ดทางให้คนย่างดีดีนะคะ เป็นรั้ว <laughs> ให้คนย่าง ระวังระวังแกะ <laughs> มีนก อาจจะมีนกอินทรีบินอยู่แถวๆนี้ค่ะ อาจจะบ่เว้าหลายนะคะ เพราะว่าเรามาย่าง Yeah <laughs> นะคะแกะกลุ่มนั้น <laughs> มีสีดำนำค่ะสีดำนำ มื้อนี้พาชมวิวดอร์เซสเตอร์นะคะ ดอร์เซสเตอร์บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาย่าง อยู่ดอร์เซสเตอร์นะคะยามมื้อแลงปกติจะมีแต่เฮ็ดงานนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราได้มาย่างเล่น ปกติตกยามแลงมาก็ไปเฮ็ดงานนะคะ ปีนี้เราบ่ได้เฮ็ดงานค่ะมาย่างเล่นกับครอบครัวค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ ที่บ่ได้ถ่ายรูปลูกสาวกับแฟนกันเนาะ เขาบ่อยากออก กล้อง เขาบ่อยากออกกล้อง มีนกด้วยค่ะ บินอยู่ซื่อๆอู้ท้องฟ้าสีน้ำเงินงามเนาะค่ะ ท้องฟ้าสีงามเลย <laughs> เขาบอกระวังแกะนำเด้อค่ะ ย่างผ่านแกะ เมื่อขนกตัวนั้นน่ะ บินยังทั้งน่ะ บินเซินอยู่ระหว่างฝูงแกะ แกะหลายเนาะค่ะเดี๋ยวลงไปเห็นกับแม่น้ำค่ะ แม่น้ำ แกะ <laughs> ย่างฟางผ่านฝูงแกะ ฝูงแกะหลายๆมื้อนี้ สองเรือน้อย ย่างไปละค่ะย่างไปก่อนหมู่ละ น้ำโหงค่ะ ฝนตกดีหลาย มึงเด้อ <laughs> บ่ได้ใส่บูท มาเล่นน้ำบ่ได้เลยค่ะ <laughs> ม่วนละคักเลยนะ ม่วนคักๆเลย What they call Charminster
Charminster, Charminster.
Charminster
Mm. Yummy.
น้ำ <laughs> ฉัน The side here. <laughs> I go over there too. I just come here and look.
Secret Garden จ้ะ เขาจะบอกว่ามีนก อีหยังแหน่คันมาเมืองค่ะแถวนี้ เขาจะบอกว่ามีนก ชนิดไหนมีกวางมี กระต่ายค่ะ คันผู้ใดอยากมา สำรวจเมืองนะคะ Secret Garden <laughs> มืดตื้อๆเลยค่ะ <laughs> ขึ้นโน่นละ เหือหอบเลยค่ะ ขึ้นโน่นตรงนี้มาก ขึ้นมาโน่นตรงนี้ นี่ค่ะ เหือหอบเลย ย่างขึ้น โน่นตรงนี้ขึ้นมา อู้ อู้ ทางย่างมา ก้าวขึ้น ก้าวลง ฮึบ มุมสูงนะ จากมุมสูง งามเนาะพุ่นน่ะ เขียวอุ้มพุ่มไปหมดเลย งาม โอ้ย เมื่อย นก บินที่ท้องฟ้า ว่าสิพากันย่างทางนี้ค่ะ เห็นมีแต่ขี้ตมค่ะ ถอยค่ะบ่ย่างค่ะ มีต้นน้ำแล้วจ้า Yeah. <laughs> Probably string break before I even get on นะ <laughs> เชือกขาดก่อนขึ้นเทิงค่ะก่อนจะขึ้น เห็นบ่ค่ะตอนนั้นเฮาย่างอยู่ทางลุ่ม วันนี้เฮาขึ้นมาเทิงละ ลมขนาดเลย ลม เฮาย่างผ่าน สวนหญ้าเขาค่ะ เขาให้ย่างผ่านได้ <laughs> เฮ็ดทางให้ย่างค่ะ เขาบ่ว่าค่ะหญ้าอ่อนเขาก็ให้ย่างได้ค่ะ ลิโตนหญ้าเนาะ <laughs> นี่ค่ะย่างมาแต่พุ่น เมืองใกล้ๆ ไกลเลย มองป่าพุ่นสุด คลิปนี้ก็ได้เวลาจะ กลับบ้านแล้วเลยค่ะ คันมักก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย